สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้กับพาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งควายนะครับเปิดราคาควายสู่พี่น้องมาฟังอีกคือเก่าแล้วครับผมนะครับอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับ
จ้า จ้า
นะครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้มาเป็นแบบพวงแบบพั่วเลยครับพี่น้อง
แม่จ้า
นะครับผมนะครับมีอยู่จากโตครับมื้อนี้
มื้อนี้มีโคมหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งนะจ้า
นะครับมีแม่ลูกมาฝากพี่น้องเฮาเนาะครับผม
แม่นจ้าเห็นงามๆบางสีดีบ่แพงนะจ้าพี่น้องของถูกจ้า
นะครับผม รับรองว่าของถูกแน่นอนครับพี่น้องมื้อนี้ครับผมนะครับที่ตั้งเขานะครับ
แม่นจ้า จ้าที่ตั้งเฮาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์ติดต่อนะครับผม
เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สามจ้า
นะครับเบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้คือเก่า
แม่นจ้า add ไลน์สอบถามกันได้จ้า
นะครับพี่น้องครับผมยุคไก่ยุคไก่ก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมมื้อนี้
แม่นจ้า
นะครับมาเปิดควายราคาเกษตรกรให้พี่น้องเฮาเบิ่งคือเก่าครับผม
จ้า
กับพี่น้องนะครับผมมาหามาเบิ่งรายละเอียดกับโคมแรกนะครับตัวนี้นะครับผม
จ้า
รายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นโคมแม่ลูกจ้าโคมแม่ลูกลูกของลูกชายของช้างอุดรนะจ้า
ผมแม่ลูกผูนะครับตัวนี้
แม่นจ้า
แม่เป็นสูงไรปันไดครับ
แม่เพิ่นนี่สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจ้า
นะครับร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบนะครับพี่น้องครับผมเบิ้งครับลูกกายแม่นะครับผมคมนี่นะครับผมตอนนี้สถานะแม่เพิ่นนะครับ
แม่เพิ่นตอนนี้ผสมกับเพชรลำโขงได้สิบมือแล้วจ้ะ
เพชรลำโขงนะครับผมไว้ได้สิบมือแล้วครับพี่น้องเบิ้งครับการใจลูกของเพิ่นนะครับคมลูกแรกนะครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับคมทองคมนี่นะครับผมถือว่าซื้อสองเอาไปรุ่นสาม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับผมเปิดราคาเวลาเป็นไงครับคุณนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่หมื่นเก้าพันบาทเด้อจ้ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องโอ้ครับพี่น้องราคาเนี่ยก็ถือว่าพี่น้องสามารถคุยกันได้นะครับผม
แม่นจ้ะคุยกันได้สอบถามกันได้จ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องครับผมนะครับลูกชายเพิ่นนะครับแข้งขายาวเลยครับพี่น้องครับผมโค้งสร้างดีนะครับมีเอกสารบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีเอกสารจ้ะเพิ่นมาเป็นของลูกชายเพชรช้างอุดรจ้ะไอ้เบิ่งลำโตลำคิงเพิ่นนะจ้ะ
นะครับก็ให้พี่น้องเบิ้งเอา นะครับเพิ่นว่ามาเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับปลายหางเพิ่นก็สิมี
ความพิเศษจ้ะปลายหางอมเทียนจ้ะพี่น้อง
อมเทียนนิดนึง นะครับพี่น้องครับผมแต่ว่าแม่เพิ่นปกติเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับผมนี่ครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับงามๆเลยครับผมนะครับเบิ้งหน้าตาวงเขาเพิ่นนะครับอัตลักษณ์นะครับพี่น้องครับผมงามๆเลยครับผมคู่นี้นะครับผม สี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอานะครับงามๆจังซี่ไผ่หางเก่งครับแม่เพิ่นนี่ครับถือว่าการจ่ายลูกนี่สุดยอดนะครับผม
แม่นจ้ะ
เบิ้งครับพี่น้องนะครับ
แม่น้อยแต่ว่าจ่ายลูกนี่สิท่อแม่นะจ้ะ
ครับผมสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องคมนี่
จ้ะ
นะครับแม่สูงร้อยสี่ร้อยสามสิบเอ็ด
แม่สูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
นะครับผมนะครับราคากับสี่หมื่นเก้าเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมคุยกันได้อีกต่อรองกันได้คือเก่าแล้วครับผมแทนพี่น้องมักน้ำกันกับโทรมาครับผมนี่นะครับโคมทองราคาเกษตรกรครับพี่น้องนะครับพี่น้องมักกะจังคุยกันนะครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ
ราคาก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่าแล้วครับผม
แม่นจ้ะผู้ใดสนใจเลยจังใดก็โทรมาสอบถามได้จ้ะ
นะครับผมเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ้งนะครับกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
ครับพี่น้องพามาเบิ้งนะครับกับรายการที่สองตัวนี้นะครับผม
จ้า
รายละเอียดเพิ่นนะครับ
ตัวนี้เป็นอ่าผสมบิ๊กบอสจ้ะที่ผสมในสามสิบมือแล้วจ้ะ
นะครับแม่ผสมบิ๊กบอสนะครับตัวนี้ครับพี่น้องครับผมสูงไรปานใดครับ
แม่นจ้ะ สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบจ้ะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องลำโตยาวดีนะครับผมแล้วก็ได้สูงอีกซ้ำ
แม่นจ้ะ
นะครับแม่นี่ได้ลูกมาแล้วจากโตครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
นะครับเบิ้งครับพี่น้องลำโตเพิ่นนะครับถือว่ายาวสูงดีนะครับแล้วก็หน้าตาสวยเลยครับตัวนี้
จ้ะ
หูเป็นตะเลี่ยงนะครับพี่น้องครับผมนะครับเปิดราคาไปหลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะมื้อนี้มีแต่ของถือด้วยจ้ะพี่น้อง
นะครับพี่น้องครับเบิ้งเอานะครับข้างยกคู่ข้างที่ถือก็นี่
แม่นจะเอาไปสามตัวมีราคาพิเศษให้อีกจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับ
สามตัวได้เสียสามตัวด้วยจ้ะ
นะครับผมเบิ้งครับผมหน้าตาวงเขาเพิ่น นะครับอัตลักษณ์ถือว่าสวยครับวงเขาคันซ้อนงาม ครับเอิกบักเผาครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้างามครับพี่น้อง นะครับผมเดี๋ยวจุงเพิ่นย่างให้พี่น้องเขาเบิ้งจักหน่อยนะครับเบิ้งท้ายหางเพิ่น
หูจ้ะเชื่องจ้ะ
นะครับพี่น้องงามๆเลยครับผม นะครับโดยรวมเราก็คือบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับผมรับประกันตำหนินะครับพี่น้องครับผมโทรมาต่อรองพูดคุยราคากันได้คือเก่าแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเดี๋ยวจูงเพิ่นมาทั้งปีพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผมทายางเพิ่นนะครับผม โอ้โหครับเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องกินหญ้าเก้งเลี้ยงง่าย นะครับผมควายอยู่นี่ครับพี่น้องเลี้ยงแบบธรรมชาติครับผม นะครับเบิ้งครับลักษณะท่าทางเพิ่นสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้อีกจ้ะ
นะครับสถานะผสมบิ๊กบอสนะครับได้สามสิบวันนะครับสูงอยู่ร้อยสามสิบห้านะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับพี่น้องสนใจก็ โทรมาเบอร์เก้าเบอร์เดิมนะครับพี่น้องครับผมหรืออยากเข้ามาเบิ้งตัวจริงก็เข้ามาได้เนาะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะอยู่บ้านกันนวลจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
นะครับพี่น้องก็เบอร์เก้าฝากนะครับ
จ้ะเบอร์ศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้ะ
ครับพี่น้อง add ไลน์ก็ได้เด้อครับผมผู้อยู่ไกลเนาะครับผมนะครับขอเบิ้งรูปเพิ่มเติมหรือว่าเบิ้งเอกสารเนาะครับ
แม่นจ้ะ จ้ะ จ้ะ
กับพี่น้องก็ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปใหม่ๆความงามราคาเกษตรกรอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
จ้ะ
นะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า